Tower has been destroyed.
นี่นี่นะครับเพจเขานี่นะ นี่นี้นี่มาต้อง first blood สบายอยู่แล้ว เพลงอะไร เอา Three Man Down แล้วกันมันมีแต่คอร์ด Three Man Down ตอนนี้ ปล่อยให้ใจ เข้าข้างตัวเองทุกที ว่าจะมี เธออยู่กับฉัน แม้วันนี้ จะยังไม่มีวันนั้น ก็จะฝัน จะเฝ้ารอ เพราะคำว่ารัก จะมีเธอเท่านั้น ในใจฉันไม่มีที่ว่างให้ใคร อยากให้วันพรุ่งนี้ เธอรับรู้และเข้าใจ ไม่ว่ามีใคร ที่พร่ำเพ้อ คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการถึงหน้าเธอ และเมื่อไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาวขอบคุณครับ จันทร์ที่ดูสดใสนั้นเป็นดังใจเธอหรือเปล่า หากมันเป็นจริง เธอเก็บเอาจันทร์มาใส่ใจ แม้ไม่รู้ ว่าเธอไปอยู่ไหน ขอฝากใจ ไปถึงหน่อย ใจตรงนี้ อาจยังมีค่าน้อยไอ้มิ้นเม้นหน่อยว่าต่อซับหรือยัง แต่จะคอยเพียงรักเธอขอบคุณสิบดาวด้วยจ้ะ จาดีดาดีดาเจ้า ดาดาดาจาดีดาดีดา จาดีดาดีดา กดเจอใครเมื่อกี้ส่งดาวขอบคุณมากมากครับเบาๆนะถ้ากดเจอ
First blood.
nini นี่มาต้อง first blood สบายอยู่แล้ว
First blood.
ดูดิไอ้เหี้ยแบบของจริงอะครับ
決めたのは俺自身。この俺が
first ตลอดจริงๆ
自分で戦う道を選んだんだ。
พรสวรรค์ในการเล่นเกม ยอดเลย กูโดนเหี้ยอะไรวะเหี้ยมาเยอะจังไม่น่าเล่นเลยอะโอ้โหตายหมด โอ้โทษเลยว่ะ
You have been defeated.
โอ้ตายหมดเลยสัตว์แม่งมาสี่เลยว่ะ
An ally has been defeated.
กูเล่นเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยกูตายตลอดเลยว่ะโทษทีว่ะ
Ah, relationships are such a bother. Wow. Any ladies here that need saving?
Defeated an enemy.
見せてやる。
Been defeated.
ケツが天性。
Defeated. You have defeated an enemy.
โอ้โหไอ้สัตว์มาลัดกูปะเนี่ย
An enemy has been defeated.
みんなを守る。
เฮ้ย
そのために戦って。
โอ้โห ยังดีครับเราได้คืนมาไฟนี้สวยเลยเป็นการเติมของฟอร์เรนเติมไวอ่ะเติมไวอ่ะทางฝั่งเอ่ออันเลนนะ ไม่ตายด้วยครับโอ้โห
Step first, rocks later. Two. Three.
ขอบคุณครับบางใครหมัดคองหมัดของกันคนละเรื่อง
何？
お前はもう死んでいる。
เออของกันคนละเรื่อง
It's to spend some time with the lower folks.
เออสวัสดีน้องปวีนาครับวันนี้มาดึกจัง
An enemy.
อ่าสวัสดีน้องปวีนาครับวันนี้มาดึกจัง
You have defeated an enemy.
แถวบ้านเรียกลาดครับผม
An ally has been defeated.
決めたのは俺自身。この俺が自分で戦う道を選んだんだ。
สัตว์เอ้ยโทษโทษโทษ
決めたのは俺自身。
ไอริอยู่ไหนกันนะชิบหายแล้ว
この俺が自分で戦う道を選んだんだ。来ねえならこっちから行くぞ。
Your tower has been destroyed. Ultimate.
ไอริมันตัว late game ไอริมันตัว late game ไอ้สัส
Tower has been destroyed.
Ultimate.
ไอรีมันตัว late game ไอรี
Double kill.
話だろ。月が天正。
An enemy has been defeated.
いいぜ。
Triple kill.
見せてやる。
อะไรของมันวะ
Dominating.
<laughs> ทำไมมันไม่ทำไมมันไม่ก่อกูอะ
Your team has destroyed a tower.
งง มันไม่ก่อผมอะครับ
邪魔すんなよ。来ねえならこっちから行くぞ。
An enemy has been.
こっちから行くぞ。
You have defeated an enemy.
อารมณ์แบบเหมือนเหมือนเล่นฮีโร่ใหม่ดีอะ
来いよ。月が天正。
Ultimate.
Step first, thrust later.
Ultimate.
หรือผมควรติดการ์ตูนสักเรื่องดีวะ ควรปะแบบว่าดูไททันดูอะไรอย่างเงี้ยได้
邪魔すんなよ。
เฮ้ยเชี่ย
Legendary. Double kill.
กูตาย สัตว์เอาเยอะเกินกูเนี่ย เย้ย
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
อย่าบอกนะหนึ่งห้าโอ้ยังออกมาได้อะครับ
月が天正。
อืมอย่าบอกนะหนึ่งห้าโอ้ยังออกมาได้อะครับ ยังออกมาได้ครับ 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 เกินไป
Your tower has been destroyed.
邪魔すんなよ。
ถ้าท่าสองแม่งแรงกว่านี้จะน่าเล่นจัดเลย
月が天正。
The great dragon has been summoned.
邪魔すんなよ。俺がこの手でぶっ潰す。
เอาเอาเป็นเหี้ยอะไร มันทำเหี้ยอะไร
An enemy has been defeated.
เฮ้ยมันทำเหี้ยอะไรอ่ะงงโดนมังกรถุยตายเหรอหลุดเหรอ
Destroyed a tower. Onslaught.
เกาะมาดิ
Onslaught.
เกาะมาดิไอ้เหี้ยโอ้โห
Double kill.
เลน เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมันทำเหี้ยอะไรอ่ะงงโดนมังกรถุยตายเหรอหลุดเหรอ
Destroyed a tower. Onslaught.
หมดยังครับเกาะมาดิ เกาะมาดิไอ้เหี้ยโอ้โห
月が天
เอาเปลนแข่งเกินนิ่มเลยว่ะ กูรำคาญแสงมันน่ากลัวมึงจะเอาสีไหนกันแน่ไอ้เหี้ยมึงจะเอาอะไรเอาฉากเขียวไหมไอ้สัตว์ มันเป็นอะไรกล้องมึงไหวเปล่าไอ้สัตว์ดูดแสงแค่นี้มึงดูดไม่ได้เลยอีเวน รำคาญที่ผายเลยก้มนิดก้มหน่อยแสงเปลี่ยน นี่ เอ็ม วี พี ครับแย่งมาได้ครับผม